สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง OrangeJi Channel ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำลำตะคอง ข้างบนอากาศหนาวมาก ตอนนี้ประมาณ สิบเจ็ด องศา คือแบบลมแรงมากดูจากผมนะฮะ ดูสิ ลมแรงมากแล้วก็แบบมือเย็นมากเลยอะแต่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมรอบอ่างกันว่ามีอะไรบ้าง ไป อันนี้ก็จะเป็นทางเขาจะมีป้ายห้ามปีนนะคะทุกคนใครที่มาถ่ายรูปก็ระมัดระวังนะคะ ระวังตกลงไปข้างล่าง นี่น้ำจริงมาจอดรถตรงนี้ก็ได้นะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย นี่สำหรับใครที่อยากจะเช่ารถกอล์ฟมีเช่ารถกอล์ฟได้ตรงนี้ แต่จักรยานของเราจะอยู่ตรงอ๋อตรงนู้นตรงนู้นจักรยานเราอยู่ข้างหลัง ก็ถ้าใครอยากเช่าเช่าได้ สองชั่วโมง เอ้ยไม่ใช่สองร้อยบาทสามสิบนาทีโอเค ถ้าใครอยากนั่งชิลๆอย่างที่เขาขี่ไปอะอยู่ไหนแล้วล่ะ หมดแล้วรถกอล์ฟไม่มีแล้วหมดแล้วอ่ะ โอเค อันนี้จะเป็นแผนที่นะฮะ แผนที่ อ๋อ เราอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นโซนร้านอาหาร ก็จะมีร้านลูกชิ้นร้านส้มตำร้านน้ำนะครับ นี่แล้วก็มาถึงจุดเช่าจักรยานแล้ว ทางนู้นจะเป็นรถนำเที่ยว ด้านนู้น อ่ะถ้าใครไม่ขึ้นรถเราก็จะมาเช่าจักรยานตรงนี้ มีปั่นคนเดียวกับปั่นคู่ อันนั้นจะปั่นคู่ นี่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  ปั่นคู่ แต่เราปั่นคันเดียวพอ ไป เอาปั่นเดียวค่ะ อันนี้มีเวลาจำกัดไหม หนึ่งชั่วโมงนะคะ
เลือกรถได้เลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ หนึ่งชั่วโมง เอามาเลือกจักรยาน เอาคันไหนดีเอาสีดำไหม ฮะ เนี่ยเหรอ ฮะ บ่อต่ำมันปวดขาถ้าบ่อสูงขามันไม่ถึงอ่ะ
บ่อสูงขามันไม่ถึงอ่ะ
ขาไม่ถึงทำได้เหรอละเออ <laughs> โอ้โห ถึงอยู่ไป โอ้โห เบรกอยู่ด้วย <laughs> ดูขา ดูขา ไปเราก็ไปออกข้างนอกแล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงขอบเขื่อนแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนปั่นจักรยาน อันนี้ โอ้โห ลมแรงมากเลย อันนี้เขาให้เช่าหนึ่งชั่วโมง เราก็หนึ่งชั่วโมงแล้วก็ สิบเอ็ดโมงห้าสิบเราต้องนำจักรยานไปคืนนะฮะ จักรยานเขาก็นี่เลย เราสามารถเลือกเองได้เลยนะคะ ว่าเราจะปั่นเดี่ยวหรือปั่นคู่ อันนี้ก็ปั่นคนเดียวมาดู ดูการปั่นซะก่อน โอ้ ว้าวว้าว ถ่ายรูปให้หน่อยสิ นี่เราสามเขาสามารถตรงทรงตัวได้ด้วยนะ เดี๋ยวดู โอ้ลมแรง เดี๋ยวเขาสามารถทรงตัวได้ด้วยนะ ดู ดูนะ โอ้ว้าว โอ้โห ลมแรงมากอะ คือแบบ <sighs> รับอากาศไง <sighs> ไป เดี๋ยวเราไปตรงองค์พระกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเราเลี้ยวห้างแล้วนะ ฝั่งนี้ ว้าว โอ้ ลมโคตรแรงคนดูหัวดิ ดูหัว ปิวแล้วมั้งดิ โอ้ อันนี้เรามาจอดฝั่งเขื่อน ดูเรา ทุกคนทุกคนดูลมรู้ว่าลมแรงแค่ไหนไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าแต่ทุกคนดูหัว โอ้ ลมแรงมากน่าช้า เดี๋ยวเราวนไปทางโน้นไปองค์พระก่อน ว้า ไปเลยใช่ไหม ตามทันนะตามไม่ทันนะ อ่ะผมเข้าปาก ตรงเนี้ย นี่ไงรถกอล์ฟเขาจะนั่งชิวๆ เออเขาอยากขับรถเขาอยากขับรถกอล์ฟบ้างได้ไหม <laughs> เฮ้ยอันนั้นเป็นอันนั้นคือทางด่วนหรือเปล่านะเราเรามาจากข้างล่างตรงนู้นนะเห็นไหมเห็นถนนที่เราขึ้นมาไหมนู่นเลยนะเราขึ้นมาถึงขนาดนี้คือแบบลมแรงมากนี่เขาปั่นสองคนเธอเขาปั่นสองคนนะ ค่ะ เนี่ยแบบนี้แบบนี้เราปั่นไม่ได้นะเราไม่มีความสามัคคีกันเลยเราต้องปั่นคันเดียว อันนี้จะเป็นไหว้ หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์เราเข้าไปไหว้ได้ข้างในแต่เราไม่ได้เข้าไปเราจะเข้าไปไหมเราไม่ต้องเข้าไปแล้วเนาะอันนี้ไหว้ได้หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ถ้าใครอยากไหว้อ้าวเอาจักรยานมาเข็นให้ตายเถอะแล้วกล้องขึ้นมาเดี๋ยวจะพาไปไปตรงนู้นโหตรงนี้สวยมากเลยนะเฮ้ยเขายืนถ่ายข้างบนด้วยเราต้องไปถ่ายโน่นเราต้องไปจอดตรงกังหันลมตรงนู้นนี่ตรงนี้เห็นชัดมากเลยดูสิมองไม่เห็นข้างล่างเลยเกือบสูงเท่าภูเขาแน่ ดูดิมาตากล้องขึ้นมาเดี๋ยวจะพาไปถ่ายกังหันลมตรงนู้นสวยๆมาเร็วนั่นน่ะตรงนู้นก็มามีกังหันลมด้วย เฮ้ยดูดิดูดูดูว้าว <laughs> ตอนนี้เราก็มาได้ครึ่งทางแล้วอ๋อโหแสบตามากเลยเรามาได้ครึ่งทางแล้วคือจากเราจะต้องไปให้มันสุดทางที่เขาจะให้ไปต้องก็ผ่านกันต่อ เขาน่าจะให้ไปสุดแค่ตรงโน้น น่าจะแค่ตรงโน้นนะฮะเราจากหมอนเพราะว่าลมมันแรงมากเลยดูดิตาลืมไม่ขึ้นอ่ะไม่รู้ว่าร้อนหรือว่าอะไรเราคุมหัวได้นะเนี่ย อ๋อเห็นไหมโอ้ <laughs> เห็นหรือเปล่า <laughs> ไปต่ออันนี้เขาจำกัดความเร็วจักรยานที่สามสิบกิโลเมตรนะ <laughs> เราจะพิชิตจุดทางตัน เออแต่จริงถ้าเขาให้เราปั่นไปต่อนี้เราปั่นอีกหน่อยหนึ่งเราก็ถึงแล้วนะ นี่เราต้องปั่นกลับไปทางนู้นนี่นะถ้าใครมาจะสังเกตว่าไม่ค่อยมีคนปั่นถึงตรงนี้สักเท่าไหร่เพราะว่ามันไกลนี่เขาบอกว่าจุดกลับตัวจักรยานโอเคเราลงเราลงแล้วเดี๋ยวเราจับ เขากลับจักรยานนะเราลงแล้วก็เหงียนจักรยานขึ้น <laughs> กลับตัวจักรยาน กลับจอดอย่างนี้แล้วก็ยกขึ้นหมุนกลับตัว ยกไม่ไหว ว้าเนี่ยกับตัวจักรยาน <laughs> กลับไม่ไหว แล้วก็ ปั่นกลับที่เดิมซึ่งทางที่เราต้องกลับไปนู่นที่ตามจริงเราตรงไปตรงนี้หน่อยหนึ่งก็ถึงแล้วนะเนี่ยเธอมาปั่นกลับไหม เขาปั่นไม่ไหวแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวเราปั่นกลับทางเดิมแล้วไปเจอกันตรงนู้นตอนนี้เราก็ปั่นมาจะถึงแล้ว เออเราปั่นจากทางนู้นเราก็เดินโอ้ยยิ่งถึงยิ่งแรงไปเอาจักรยานไปคืนกัน ตอนนี้เรามาถึงแล้วจักรยานไปคืน ต้องคืนใบอะไรไหมคะไม่ต้องนะคะ เจ เอาคืนจักรยานแล้วก็มาคืนจุดที่เราเอาไปแล้วเราก็ไปหาข้าวกินกันโอเคเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อน และตอนนี้เราก็สั่งกับข้าวมาเรียบร้อยแล้วนี่กับข้าวว่ะ <laughs> กับข้าวว่ะสัน <laughs> นี่เราก็มีสองอย่างบอกเลยว่า อาหารราคาปกติไม่มีการอัพใดๆทั้งสิ้นขอชิมก่อน วิตากจนข้าวแข็งเลยอะ แล้วก็ชิม อืมโอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับหิวบ๊ายบาย แล้วตอนนี้เราก็เติมพลังเสร็จแล้วเรามีกระเป๋าใบหนึ่ง แล้วเราก็จะอันนี้เป็นเดินข้างแบบว่าริมเขื่อน ก็อันนี้นะคะเขื่อนลำตะคองนะคะใครอยากมามาได้เลย <laughs> บอกว่าอากาศเด็ดมาก โอเคถ้าใครอยากมาก็มาได้นะคะถ้าใครอยากจะชมสถานที่ท่องเที่ยวอื่นนะคะก็อย่าลืมติดตามช่อง Orange Channel นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปที่ต่อไปกันก็สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันแค่นี้ ก็เขาขี่รถกอล์ฟไปด้วย <laughs> โอเควันนี้ จบกันแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
Creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa.